นาฬิกาสักเรือนหนึ่งเราซื้อความห่วงใยให้กับตัวเอง หรือซื้อความห่วงใยให้กับคนที่เรารัก
เหมาะสำหรับของฝันที่จะแจกในงานมงคลต่างๆหรือในงานเทศกาลต่างๆพวกโรงงานหรือบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยจะ
ครับ
มาซื้อกันบางทีหลายร้อยเรือนแล้วก็ไปแจกพวกพนักงานต่างๆเพราะว่าเป็นมงคลคือให้ของขวัญด้วยแล้วก็เป็นมงคลด้วย
ครับ
และดวงเขาจะได้ดีด้วย
ครับ
แล้วที่สำคัญใบรับประกันเนี่ยแน่นอนพ่อนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนการันตีอยู่แล้วสำคัญยิ่งกว่านี้ก็คือพ่อทำบัตรใบการันตีออกมา
ครับ
สามารถเช็คได้ถ้าไม่เชื่อ โทรไปที่สำนักได้เลยว่านาฬิกานี้แท้ไหมต้องมีใบการันตีเท่านั้นและพ่อบอกว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเพราะปัจจุบันนี้ของเก๊เยอะมาก
ในกล่องนี้จะมีในเรื่องของตัวใบรับประกันนะครับ สแกนเพื่อรับ QR code นะฮะ เป็นของแท้แน่นอน ด้านหน้ากับด้านหลังมันมีอะไรบ้าง
พุทธคุณเนี่ยสมัยก่อนที่พ่อเคยทำมานาฬิกาเนี่ยส่วนใหญ่คนประชาชนทั่วไปเนี่ยไปอธิษฐานทางด้านหวยอธิษฐานทางด้านเล่น
ครับ ครับ
และอธิษฐานทางด้านหนุนและโชคลาภทางด้านพูดง่ายว่าคือลาภลอยมา
ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ยพ่อต้องการให้หนุนลาภลอยอย่างเดียวไม่ได้
อะฮะ
เสี่ยงดวงเดียวไม่ได้
อ๋อ
ด้านหลังต้องหนุนทั้งกิจการงานหนุนทั้งครอบครัวมิฉะนั้นใครที่ได้นาฬิกาของพ่ออาจารย์ไปของพ่อไปเนี่ยจะหนุนทั้งครอบครัวพลิกร้ายกลับกลายเป็นดี
ความสุดคุ้มของวันนี้นะครับ นาฬิกาหน้าเขียวนะฮะ อันนี้คือต้องบอกว่าเขียวเหนียวซับเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นยัน5แถวนะครับ ด้านหลังเนี่ยประทับหนุนด้วยนาคาชั้นพรหม ยันนาคาชั้นพรหมเนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทนะครับ ชั้นพรหมเป็นเทพชั้นสูงใช่ไหมครับพ่อ เป็นเทพก็คือนาคาชั้นสูง
ใช่ใช่
บันดาลทรัพย์ บันดาลโชค
บูชาได้แล้ววันนี้
สายมูสายมีสายดวงดีก็ต้องอาจารย์หนูกันภัยต้องพ่อเท่านั้น